หนังกลางแปลงกรุงเทพของผู้ว่ากทม. <laughs> โอ้ย ฉายให้ใครดู <laughs> โอ้ย นะครับ ปรากฏว่าชาวเน็ตเขาแชร์บอก โอ้ย นะ หนังกลางแปลงผู้ว่า ดูดิสภาพนะ คนไปนั่งดู ดูดิ นั่นน่ะ ดู ดู คนเยอะมาก <laughs> โอ้ย มีแต่คนเร่ร่อน มีแต่คนอะไรไปนั่งดู จ้องน้องแจ้งแดง โอ้ย นะ เออ นี่กรมอุตุเขาประกาศเตือนฝนตกฝนอะไรนี่ไม่ฟังไม่อะไรเลยนะ ก็ยังจะฉายยังจะอะไรอยู่ โอ้ย น่าสงสาร น่าสงสารเจ้าของหนังนะ น่าสงสารไอ้คนที่ไปขายของนะ ไม่รู้ขายใครเลย เออ โอ้ย ขายผีเนี่ย <laughs> ผีจ้างหนังเนี่ย <laughs> สภาพ โอ้ย นั่งก็ล่องก็แล่ง นั่งแบบห่างๆ กันนั่ง โอ้ย คนเขาไม่ดูหรอกหนังกลางปงกลางแปลงอะไรนะ คนก็ไม่หมั่นดูดอกนะ เออ มีแต่คนไร้บ้าน มีแต่คนเร่ร่อนแล้วไปเดินไปดูเลยแถวนั้นน่ะนะ เออ นะ ฝนก็ตกนี่ นี่กรมอุตุเตือนฝนตกนี่นะ โอ้ย ใครจะอยากออกบ้าน ออกไปดูหนังกับฝนตกฟ้าผ่าตายทำไงวะ เออ ผลงานผู้ว่า โอ้ย ฉันละเหนื่อยใจ เหนื่อยใจแล้วเอางบไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย นะ เออ คนกรุงเทพเลือกมาได้ก็ โอ้ย สมใจไหมล่ะ สาแก่ใจไหม รถติด รถเติดอะไรไม่รู้จักไปแก้ไปหา นะ เออ รถติด โอ้ย เต็มบ้านเต็มเมืองนู่นน่ะ ไม่รู้จักไปแก้ไปดูไปแยง มานั่งเปิดหนังเฉย ใครก็จะไปดู รถมันติดอยู่ ใครก็จะไม่ดู เออ ลานคนเมืองนั่นน่ะ ใครก็จะไปนะ สภาพก็มีอยู่แค่นี้นะ คนดูนะ เออ โอ้ย คนกรุงเทพ สมใจไหมเหล่าเลือกมาน่ะ สมใจไหม <laughs> เอ้ย มีการบอกจัดยิ่งใหญ่ จัดยิ่งใหญ่ โอ้ย ฉันเห็นแล้วสงสาร สงสาร แทนที่จะจัดอย่างอื่น จัดอะไรที่มันเข้าท่ากว่านี้ จัดอะไร จัดที่แบบนะ เออ โอ้ย มาฉายหนังตอนหน้าฝน โอ้ย ทำไมไม่ไปจัดหน้าหนาวนู่น หน้ามกรากุมภานู่นนะ เออ ก็ยังว่าอย่าง โอ้ คนมันยังไปน้อยนะ อันนี้หน้าฝนก็ฝนก็ตก คนที่ไหนจะไปเดิน ฮะ โอ้ บรรยากาศหน้าหนาวนู่นน่ะ หน้าหนาว หน้าอะไรนู่นน่ะ เออ ถ้าจะจัดนะ โอ้ย นี่มาจัดหน้าฝนว่ะ โอ้ย มันสิคือดอกนะ มีแต่ใคร มีแต่คนจรจัดไปดู โอ้ย เสียงบประมาณเปล่าๆ แล้วก็จัดไอ้นักร้องไอ้ฮาร์ดอย่างเงี้ย โอ้ย นักคนกันเองก็ไปดูกันเอง เออ เปลืองภาษี เปลืองภาษีนะ เออ ทำอะไรเนี่ย โอ้ย คนกรุงเทพก็ชอบเลยบอก โอ้ บริหารแก้ปัญหารถติดดี โอ้ย เอา อยากไปดูก็ไปดูเถอะนะ คนกรุงเทพ เอาไปดูให้หนำใจเถอะนะ เออ เอาไปดู เอาไปแนม เอาไป จะไปทำอะไรก็ไปดู <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปดูหนังกลางแปลงนั่นนะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด Thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ